สวัสดีครับ เช้าๆอย่างนี้นะครับ ก็ออกมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง ท่านพุทธทาสท่านกล่าวไว้ว่า จงมองแต่ แง่ดีเถิดนะครับ ในความเป็นคนเนี่ย ก็จะมีอยู่2ด้านแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ด้านหนึ่งก็คือด้านดีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ ไม่ดีนะครับ แต่ทีนี้การมองคนเนี่ย เราควรจะมองแต่แง่ดีตามที่ท่าน พุทธทาสว่านะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยเลย มามองถึง ผู้นำประเทศเรานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เอาเท่าที่ผมจำได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงยุคนี้นะครับ ก็ต้องพูดถึงประชานิยม ท่านแรกที่ผม คิดได้นะครับ ว่า เจ้าพ่อประชานิยมเลยเนี่ย คือ ท่านนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ สมัยเป็นเด็กท่านทำเงินผัน ซึ่ง เงินผันเนี่ยเป็นเงินที่ พัฒนาชนบทนะครับ พัฒนาประเทศไทยเยอะมากนะครับ มีทั้ง ขุดสระทำถนนนะครับ หลากหลายรูปแบบ แต่ที่แน่ๆเนี่ยประชานิยมในช่วงนั้นก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรกว่าจะได้เงินเนี่ย จะต้องทำจริงนะครับ ขุดสระก็ได้สระจริง ทำถนนก็ได้ทำถนนจริง แล้วก็สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นใน หมู่บ้านในชุมชนอย่างมากนะครับ อันนั้นผมถือว่าเป็นสุดยอดของประชานิยมครับ ครับ แล้วก็ มองมาในยุคถัดมานะครับ ผมชอบ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกชาติชายชุนหวัน เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้านะครับ อันนี้ดีมาก ตอนนั้นเรากำลัง รบอยู่กับกัมพูชานะครับ มีปัญหากันอยู่ ก็เปลี่ยนวิธีคิดนะครับ แทนที่จะรบกันเราค้าขายกันดีกว่า เพราะฉะนั้นการเชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างไทยกัมพูชาก็มีขึ้นนะครับ ก็สร้าง ประโยชน์มากมายนะครับ ท่าน นายกอีกท่านหนึ่งนะครับ ปัจจุบันท่านก็ยังอยู่ในการเมืองนะครับ เป็นเสาหลักของพรรคประชาธิปัตย์ ท่านนายกชวนหลีกภัย สิ่งที่ผมจำได้เนี่ยนะครับเป็นวลีเด็ดของท่านก็คือ ยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ผมว่าก็ดีนะครับ การที่รู้อะไรช้าๆ ก็ทำให้มีเวลาตัดสินใจนะครับ ก็เนี่ยก็เป็นมุมดีอีกมุมหนึ่ง นะครับของนายกเมืองไทย นะครับ ตอนนี้ที่ฮือฮามากที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นท่าน นายก ทักษิณชินวัตรนะครับ ซึ่งก็ ท่านมาคราวนี้นะครับ ก็มารับโทษที่ทำไว้นะครับ แต่คำหนึ่งที่ท่านพูดไว้ก็คือ Double Standard นะครับ คำคำนี้เนี่ยนะครับก็บอกถึงว่า ในมาตรฐานต่างๆเนี่ย นะครับ มีอย่างน้อยก็2มาตรฐานแหละครับนะครับ คือมาตรฐานทั่วไปกับ มาตรฐานที่ดีกว่านะครับ ดีกว่ายังไงก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็น วลีเด็ดนะครับว่า เวลา คนเราคิดอะไรทำอะไรเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับ ว่าตอนเนี้ยเราใช้มาตรฐานไหนอยู่นะครับ ท่านนายก ท่านต่อไปนะครับ ที่พอจะคิดได้นะครับ ท่าน นายกยิ่งลักษณ์นะครับ จริงๆก็พูดถึงผลงานเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ผมมองว่าจำนำข้าวเนี่ยเป็นโครงการหนึ่งที่ดีนะครับของรัฐบาลหลายๆชุด นะครับที่ ทำมา เป็นเงินที่ช่วยเหลือ ลงไปจนถึงชาวนานะครับ เพราะว่ามีข้าวจริง ถึงจะ รับจำนำนะครับ ถ้าไม่มีข้าวเนี่ย ก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้น การมีข้าวจริง ก็ทำให้เกิดการผลิตจริง นะครับ การซื้อขายจริง แต่ว่าในขั้นตอนเนี่ย ก็อาจจะมีการ ยักยอกทุจริตนะครับ อาจจะต้อง ใครทำก็รับโทษกันไปนะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็มีคำพูดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอาอยู่ เอาอยู่นะครับ สมัยนั้นน้ำท่วม ผมก็เชื่อว่า ท่านรู้อย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะว่า เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับ ก็มักจะได้รับรายงานนะครับ ผู้นำเนี่ยก็จะได้รับรายงาน แต่ทีนี้คนรายงานพูดจริงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ต้องพิจารณา แต่ว่าท่านก็เขาบอกมาอย่างนี้ ท่านก็พูดไปอย่างนี้นะครับ บอกว่าเอาอยู่ เอาอยู่ แต่สุดท้ายก็ ไม่อยู่ครับ น้ำมาท่วมนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เนาะ ครับ เราจะ คิดถึงผู้นำอีกสักท่านหนึ่งนะครับ เอาที่ผมคิดได้ก่อนตอนนี้ นะครับก็คือท่าน รองนายก ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ท่านมีวลีเด็ดเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่รู้ไม่รู้ นะครับ การไม่รู้ไม่รู้เนี่ย ก็ทำให้ คนเราเนี่ยนะครับ สบายขึ้นได้นะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้อะนะครับ พอไม่รู้ก็ไม่ต้องมีเรื่อง ทุกข์ร้อนกังวลใจอะไรนะครับก็อยู่ได้สบายๆมีแหวนมีนาฬิกาเอามาจากไหนไม่รู้ก็ไม่รู้อะครับก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับก็จบๆกันไป นะครับอันนี้ก็เป็น ผู้นำที่ นะครับ มีวลีเด็ดนะครับที่น่าจะต้อง คิดถึงกันนะครับ จะมองหาอีก ใครอีกสักคนล่ะครับ ที่อยู่ในยุคนี้ นะครับ พูดถึงท่าน แหมเอาเข้าจริงๆก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง อีกสักคนท่านคิดว่าใครครับ พอดีเดินออกมาเช้าๆก็อยากจะ มองแง่ดีๆ นะครับ ผู้นำไทยอีกสักคน เอาใครดีครับ ถ้าคิดไม่ออกก็หยุดไว้ก่อนนะครับ อย่าไปเยอะนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ